สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยกับช่องเกษตรเมืองช้าง วันนี้ก็จะพามาชมหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ทดลองเริ่มต้นในการปลูกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ไม่ถึง1งาน นะครับย้ำว่าไม่ถึง1งานนะครับ ตรงนี้ปลูกเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อนนู้นนะครับตอนนี้ก็จะอายุประมาณ1ปีกว่าๆ นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ไม่ถึง1งานครับ ตอนนี้สร้างรายได้นะครับมูลค่า 100,000 กว่าบาทนะครับ กับการขายท่อนพันธุ์นะครับ หลายคน จะงงว่าปลูกหญ้า1งานทำไมขายได้ 100,000 นะครับตรงนี้1ปีขายได้ 100,000 นะครับกับการขายท่อนพันธุ์นะครับ เคยมีคนหนึ่งเขามาดูหญ้าที่นี่เขาขายของครับเขาไปมาดู แล้วก็ถามว่าขายหญ้าได้ไง ก็บอกเขาว่าขายเนี่ย มันจะมีที่ตรงนั้นอะ ตรงข้างหลังนะครับ3ไร่ บอกว่าขายได้เป็นแสน เขาบอกไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ พูดยังไงก็ไม่เชื่อ ขายหญ้าอะไรได้เป็นแสน อันนี้ เขาไม่เชื่อเราก็ไม่เถียงครับก็แล้วแต่เขานะครับเพราะว่าเราเป็นคนขายนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับตัดได้หลายรอบนะครับตัดได้ 5-6 รอบแล้วนะครับรอบหนึ่งขายได้ประมาณขั้นต่ำสุด 30,000 กว่าบาทกับพื้นที่แค่นี้นะครับ ปีหนึ่งก็ตัดได้ 3-4 รอบนะครับซึ่งสามารถสร้างมูลค่าได้ดีกว่าการทำนานะครับ ตรงนี้นะครับผมตัด รอบล่าสุดเมื่อเสร็จเมื่อประมาณวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้วันที่ 16 มีนาคมผ่านไป ยังไม่ถึง 20 วัน นะครับ ปรากฏว่า ต้นโตสวยมากนะครับซึ่งการดูแลที่นี่นะครับ ช่วงที่เราตัดไปแล้วนะครับก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่ใส่ที่นี่นะครับก็จะเป็นหลังจากตัดเสร็จจะใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับเพื่อ เร่งให้เขาแตกกอเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็อัดน้ำให้เต็มที่นะครับน้ำช่วงที่เราตัดนะครับเปิดน้ำใส่เต็มที่เลยนะครับแล้วก็มีน้ำขี้หมูเอามาปล่อยช่วยด้วยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับต้นเขียวสวยนะครับเขียวสวยมากนะครับอันนี้ยูเรียไม่ได้ใส่นะครับใส่แค่15นะครับ ดูสภาพต้นนะครับซึ่งถ้าใครที่จะปลูกเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะแกะนะครับก็สามารถตัดได้เลยนะครับต้นนี้ต้นสูงประมาณสัก80เซนนะครับสามารถตัดได้เลยนะครับไม่ต้องสับนะครับจะเห็นว่าถ้าเราดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ผ่านไปแค่20 กว่าวันนะครับสามารถตัดได้เลยนะครับตอนนี้ต้นสูงประมาณ80เซนถึง1เมตรนะครับสามารถตัด นะครับ สำคัญเรื่องน้ำนะครับถ้าน้ำพอนะครับต้นก็จะสวยงามนะครับ นี่ครับดูจากข้างบนครับใบเขียวเข้มนะครับ แล้วก็เรื่องหญ้านะครับ ช่วงแรกเราจะต้องดูแลเรื่องหญ้า ครับจะเห็นว่าแตกกอเยอะนะครับ ขนาดตอที่ 5 ที่ 6 นะครับ ก็ยังแตกกอเยอะเหมือนเดิมนะครับ อย่างกอ1ก็คือท่อน1นะครับ จะแตกประมาณ 50 ยอดขึ้นไปนะครับ แตกเยอะมากนะครับ ระยะปลูกที่แนะนำนะครับสัก 60-80 เซนนะครับในการปลูกนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยนะครับไม่ให้มันแน่นมากเกินไป แล้วก็ ไม่ให้ห่างเกินไปนะครับ การปลูกครั้งแรกนะครับ มันจะได้ประมาณ 10-15 ยอดต่อท่อนนะครับ เมื่อเราตัดให้วัวกินแล้วนะครับ มันจะแตกมาใหม่นะครับ ประมาณ 50 ยอดขึ้นไปนะครับ ซึ่งรอบ2มา มันจะแน่นเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นช่วงแรกนะครับที่อย่างเน้นก็คือ ต้อง ช่วยถางหญ้านะครับ มันจะมีหญ้าวัชพืชอื่นๆนะครับ ที่มันเกิดมานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องช่วยถางก่อนช่วงแรก นะครับ เพื่อที่จะให้หญ้าหวานเราโตนะครับ หลังจากหญ้าหวานเราโตได้ประมาณเท่านี้แล้ว ไอ้หญ้าอื่นๆนะครับ เขาจะตายไปโดยปริยายนะครับ เพราะหญ้าหวานเรามันจะคุมพื้นที่นะครับ เนาะฉะนั้นช่วงแรกสำคัญนะครับ ต้องดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งจำเป็นมากนะครับ สำหรับใครที่ได้ท่อนพันธุ์เราไปนะครับ ถ้าดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ยยังไงก็เกิดนะครับยกเว้นว่าท่านปล่อยช่วงแรกคือไม่ได้รดน้ำนะครับทำให้มันแห้งตายนะครับ ฉะนั้นก็คืออยากจะแนะนำนะครับทุกคนนะครับ ในเรื่องการดูแลนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับจำเป็นช่วงแรก นะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ได้เกือบทุกชนิดนะครับ อย่างเช่น แพะแกะเป็ดหมูวัวควาย หนู ไก่หมายังกินนะครับหมาที่นี่เขามา กินนะครับ มีหลายตัวนะครับที่เข้ามาปุ๊บเขาพยายามกัดกินนะครับเขาก็สามารถกินได้เหมือนกัน นะครับปลูกครั้งเดียวตัดได้ 7-10 ปีนะครับ เบอร์โทรก็มีนะครับ ใครสนใจก็โทรมาเบอร์นี้เลย เราจะเริ่มตัดได้ตอนเดือนเมษายนประมาณหลังสงกรานต์นะครับ เราจะเริ่มตัดได้ นะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถ นะครับ สามารถสั่งจองหรือว่ารอโทรมาตอนเดือน นะครับเมษายน หลังสงกรานต์ต้นไปเราก็จะทำการตัดส่งนะครับ ตอนนี้ออเดอร์มาอยู่กับเราน่าจะประมาณเกือบ 20,000 ท่อนแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราต้นเราโตไม่ทันนะครับ ต้นเราขาดช่วงนะครับ ครับก็นำความรู้มานะครับ มาแชร์กันนะครับสำหรับใครที่มีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ในข้างล่าง นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เราจะไม่ห่วงวิชานะครับ เพื่อที่จะทุกคนจะได้ปลูกและได้สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเกษตรเมืองช้างนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ